สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้พุธที่ 6 กันยายน 2016 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิคับเมื่อเช้านะครับดูเหมือนว่าผมจะได้รายงานข่าวเรื่องของการย้ายทีมของนิโคลัสเปเป้นะครับว่ามีข่าวว่าเขาผ่านการตรวจร่างกายกับทางด้านเบซิกตัสแต่ว่าเบซิกตัสเองก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับและเขาก็เชื่อว่าทางเอเย่นของเปเป้เนี่ยเป็นคนให้ข่าวนี้ไปกับทางเลกิปเพื่อที่จะผลักดันให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆมันยังไม่ได้มีพัฒนาการอะไรไปขนาดนั้นประมาณอย่างนั้นนะครับโดยตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทิศทางที่มันจะเป็นเนี่ยทางนิโคลัสเปเป้น่าจะจบลงด้วยการย้ายไปร่วมทีมในโปรลีกของซาอุดิอาระเบียมากกว่านะครับโดยมีทีมอย่างอัลชาบับ FC นะครับที่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามานะครับแต่ว่าโดยเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเลกิปเนี่ยได้มีการรายงานว่านิโคลัสเปเป้ได้ผ่านการตรวจร่างกายในปารีสนะครับในวันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อที่จะให้การย้ายไปร่วมทีมเบซิกตัสในลีกของตุรกีเนี่ยมันสำเร็จลงได้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็วนะครับจากสื่อในตุรกีโดยนักข่าวอย่างฟิรัตกุนนายเยอร์ได้รายงานว่าเอเย่นของทางเปเป้เนี่ยเป็นคนที่ให้ข้อมูลนี้ไปกับเลกิปเพื่อที่จะพยายามทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมานะครับแล้วก็ทางเบซิกทัสเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่ามันไม่ได้เป็นความจริงตามที่ได้มีการรายงานออกมานะครับแล้วก็มีการรายงานว่าพวกเขาเนี่ยกำลังไล่ล่านักเตะในตำแหน่งอื่นนะครับส่วน The Secret Scout ได้มีการรายงานว่าเปเป้เนี่ยได้รับข้อเสนอจากทีมในซาอุดิอาระเบียอย่างอัลชาบับ FC ตอนนี้เอเย่นของเขาเนี่ยก็บินไปที่ซาอุดิอาระเบียนะครับเพื่อที่จะปิดดีลดังกล่าวนะครับอาร์เซนอลเองก็พยายามที่จะหาช่องทางในการที่จะเรียกค่าตัวของนักเตะรายนี้บ้างนะครับเพราะว่าซื้อมาตั้ง72ล้านปอนด์จะปล่อยฟรีก็กระไรอยู่นะครับแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยจริงๆเราเหมือนทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองนะในโต๊ะเจรจาเพราะว่าเราไปแสดงออกชัดเจนว่ายังไงก็ไม่เก็บนิโคลัสเปเป้อะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นการเอาตัวเองไปวางไว้ใน position ที่ไม่จำเป็นคือโอเคใครๆก็ดูรู้แหละว่าอาร์เซนอลมีโอกาสขายนิโคลัสเปเป้แต่ว่าก็ทำตัวให้มันมีมูลค่านิดนึงนะไม่ใช่ว่าถ้าเขาไม่จ่ายก็พร้อมจะฉีกสัญญาอะไรเงี้ยนะครับผมว่ามันก็ทำให้อำนาจต่อรองของเรามันน้อยลงเยอะโดยข่าวเนี่ยรายงานว่าค่าตัวประมาณสัก2ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับอาร์เซนอลก็น่าจะยอมปล่อยนิโคลัสเปเป้เพื่อที่จะอย่างน้อยเนี่ยทำให้ค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเหนื่อยของนักเตะเนี่ยมันถูกดึงออกไปจากบัญชีรายจ่ายของอาร์เซนอลนะครับซึ่ง เรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยก็ รายงานข่าวเนี่ยบอกว่า 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับโดยสโมสรในอังกฤษเนี่ยไม่สามารถจะลงทะเบียนนักเตะแข่งขันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้แล้วนะครับจะลงทะเบียนได้อีกทีก็ต้องรอตลาดเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นที่ทำได้ก็ขายออกได้อย่างเดียวไม่สามารถจะซื้อเข้ามาร่วมทีมได้ในช่วงนี้นะครับแต่ก็มีลีกที่ดูมี potential ในการที่จะทำให้การซื้อขายเนี่ยยังเกิดขึ้นได้นะครับอย่าง Turkish Super League เนี่ยก็ปิดวันที่15นะครับเดือนกันยายนเนี่ยแหละแต่ว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะปิดวันที่7นะครับสำหรับโปรลีกของซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็จะปิดในวันที่7กันยายนนี้นะครับส่วนนักเตะรายอื่นๆของอาร์เซนอลที่ควรจะต้องย้ายออกไปอย่างเซดริก ซัวเรสซึ่งก็ดูว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมตอนนี้ก็เงียบมากนะครับแต่เงียบๆแบบนี้บางทีก็อาจจะเปิดมาแล้วย้ายทีมเรียบร้อยแล้วก็ได้นะครับยังคงสามารถคาดหวังได้อยู่นะเพราะว่าซัวเรสเองผมว่าค่าเหนื่อยก็ระดับ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เหมือนกันนะโดยประมาณที่เหลือก็จะเป็นพวกข่าวสารการให้ความสนใจในนักเตะบางรายแล้วก็ร่องรอยของตลาดในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับว่าอาร์เซนอลมีความสนใจที่จะดึงนักเตะคนไหนมาร่วมทีมบ้างแต่ว่าส่วนตัวผมก็มองว่ามันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจำเป็นจะต้องเอามาคุยกันเพราะว่ายังไงมันก็ซื้อไม่ได้นะครับในช่วงนี้ถ้าพอจะมีประโยชน์หน่อยก็มองว่าเราสนใจนักเตะคนไหนแล้วในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะยังคงพัฒนาความเป็นไปได้ในการที่จะดึงนักเตะเหล่านั้นมาร่วมทีมอะไรเงี้ยนะครับนักเตะอย่างวิกเตอร์นิวเซนของกาลาตาซารายอะไรเงี้ยพวกมาร์คเกฮีของคริสตัลพาเลซซึ่งแต่ละรายเนี่ยก็มีความจำเป็นแล้วก็มีเหตุผลเงื่อนไขที่ทำให้การย้ายทีมเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับอย่างมาร์คเกฮีเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญระดับทีมชาติอังกฤษอะไรเงี้ยจะย้ายมาก็คงจะหวังที่จะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็มีนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กค่อนข้างจะฝีเท้าดีอยู่หลายคนนะครับแล้วก็ตัวหลักก็น่าจะเป็นวิลเลียมซาลิบากาเบรียลมาโกเยสเบนไวท์อะไรเงี้ยก็เล่นได้นะครับซึ่งก็อาจจะทำให้ตกลงกันไม่ได้นะครับการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นแล้วก็นักเตะอย่างเปโดรเนโตของวูฟแฮมตันนะครับก็เป็นข่าวกับอาร์เซนอลมาตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ก็ยังอยู่กับวูฟแฮมตันนะครับฤดูกาลนี้วูฟแฮมตันเองก็เสียนักเตะฝีเท้าดีไปหลายรายนะครับรวมถึงนูเนสที่ย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เนเวสนะครับที่ย้ายไปซาอุดิอาระเบียก็ทำให้วูฟเนี่ยไม่ยินดีที่จะปล่อยนักเตะตัวสำคัญของพวกเขาออกมานะครับโดยจอร์จเพอร์ซี่จาก The Telegraph เนี่ยได้รายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆแล้วได้เข้าไปติดต่อสอบถามกับทางวูฟนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่จะขายเปโดรเนโตนะครับซึ่งไม่ว่าวูฟจะตอบมายังไงนะครับสุดท้ายอาร์เซนอลก็ไม่ได้ตัว เปโดรเนโตมาร่วมทีมอยู่ดีนะครับแต่ก็น่าจับตาว่าในตลาดเดือนมกราคมเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมในขณะเดียวกันนักเตะที่อยู่กับเราอย่างริสเนลเซนเนี่ยได้โอกาสลงสนามเมื่อไหร่ก็วูบวาบใช้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่ากว่าที่วูฟจะยอมขายนักเตะอย่างเปโดรเนโตเนี่ยทางนักเตะของอาร์เซนอลก็อาจจะพัฒนาขึ้นมาจนเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดึงเนโต้เข้ามาร่วมทีมแล้วก็ได้นะครับส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะก็มีการเปิดเผยออกมาจากฮาวเวิร์ดเว็บหัวหน้าองค์กร กรรมการของพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับว่าจังหวะจุดโทษของไคฮาแวร์ตเนี่ยมันมีการตัดสินถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าจากการดู VAR เนี่ยมันเห็นชัดเจนว่าฮาวเวิร์ดเนี่ยไม่ได้ถูกสกัดในจังหวะแรกนะครับแต่ว่ามีการไปสัมผัสกันในจังหวะที่2ซึ่งจริงๆแล้วเป็นการที่ฮาวเวิร์ดเนี่ยเหมือนจะก้าวขาไปโดนทางด้านวันบิซาก้าเองอะไรเงี้ยนะครับแล้วเขาก็ยืนยันว่าจังหวะนี้การตัดสินเนี่ยถูกต้องแม่นยำแล้วนะครับส่วนในจังหวะอื่นๆเขาก็มีออกมายอมรับเหมือนกันว่าจังหวะที่มีการผิดพลาดเกิดขึ้นก็คือในนัดแรกที่อังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาตัดฟาวล์ผู้เล่นของวูฟแฮมตันนะครับแต่ว่ากรรมการในสนามเนี่ยไม่ได้เป่าให้เป็นจุดโทษแล้ว VAR ไม่ได้แนะนำให้กรรมการในสนามเนี่ยออกไปดูที่จอนะโดยฮาวเวิร์ดเว็บเนี่ยเชื่อว่าถ้า VAR แนะนำให้กรรมการในสนามออกไปดูที่จอเนี่ยเชื่อว่าลูกนี้เนี่ยกรรมการจะให้เป็นจุดโทษนะครับโดยเขาบอกว่าจากคลิปเสียงของการสื่อสารของกรรมการเนี่ยนะครับเขาก็มีความรู้สึกว่ากรรมการในห้อง VAR เนี่ยก็เกือบจะแนะนำให้ผู้ตัดสินไปดูที่จอแล้วเหมือนกันนะคือห้อง VAR เนี่ยมองว่านักเตะ2คนเนี่ยชนกันเองเราก็เลยมองว่ามันไม่ใช่เรื่องฟาวล์แต่ว่าฮาวเวิร์ดเว็บเนี่ยบอกว่าโอนาแน่เนี่ยเป็นฝ่ายกระโดดเข้าไปในขณะที่คาริสิตเนี่ยลอยตัวอยู่กลางอากาศเพราะฉะนั้นเว็บเนี่ยมองว่า ลูกนี้ฟาวล์ไม่ใช่การชนกันหรือปะทะกันของผู้เล่นธรรมดาเพราะฉะนั้นเขาก็ผิดหวังกับการตัดสินผิดพลาดในจังหวะนี้เหมือนกันและเขาก็บอกว่ามันก็เป็นบทเรียนสำหรับผู้ตัดสินแล้วก็จะพยายามทำให้แน่ใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับส่วนอีกจังหวะหนึ่งที่ฮาวเวิร์ดเว็บได้ออกมายอมรับความผิดพลาดก็คือลูกที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงขึ้นนำฟูลแลม2-1จากนาธานอาเก้มงเข้าไปโดยมาริโออาคันยี่เนี่ยนะครับยืนขวางโกลในตำแหน่งล้ำหน้าแล้วกระโดดหลบบอลไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยเป็นผู้ตัดสินในสนามเนี่ยนะครับก็ชี้ว่าเป็นประตูโดยห้อง VAR เช็คแล้วพบว่าอาคันยี่เนี่ยยืนตำแหน่งล้ำหน้าจริงแต่ทีมงานเนี่ยเห็นว่าไม่มีส่วนกับวิสัยทัศน์ของแบรนเลโนผู้รักษาประตูของฟูลแลมโดยฮาวเวิร์ดเว็บบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยมันตัดสินยากเพราะว่ามันมี2ปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องนะหนึ่งต้องดูว่าอาคันยี่เนี่ยยืนล้ำหน้าอยู่หรือเปล่าแล้วอย่างที่2ก็คือว่ามีส่วนร่วมกับการเล่น มากแค่ไหนนะครับซึ่งจาก2ประเด็นดังกล่าวเนี่ยเว็บชี้ว่ากรณีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคันยี่ที่ยืนล้ำหน้าเนี่ยจะสร้างความลังเลให้กับแบรนเลโน่เพราะนั้นกรรมการก็ไม่ควรให้เป็นประตูผู้ตัดสินในสนามให้เป็นประตูเพราะไม่เห็นเหตุการณ์อย่างรอบด้านครบถ้วนเขาเห็นแค่ว่าคันยี่ขยับขาออกเล็กน้อยเพื่อหลบลูกบอลนะครับเมื่อ VAR เช็คภาพช้าเนี่ยพวกเขาก็เห็นการขยับออกจากบอลแบบเดียวกันแต่ว่าพวกเขามองข้ามความลังเลที่เลโน่มีเพราะกังวลว่าบอลอาจจะฉลับอาคันยี่ดังนั้นเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยจึงเป็นจังหวะล้ำหน้าชัดเจนแต่ว่าน่าเสียดายที่เรามองข้ามไปเราจึงต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งนี้นอกจากนี้ใบแดงของเฟอร์จิล ฟานไดค์รวมถึงอานาลซารูรีจากเบอร์ลี่คืออีก2จังหวะที่ถูกนำมาเผยแพร่ซึ่งเว็บยืนยันว่าการตัดสินใน2จังหวะนั้นถูกต้องแล้วนะครับนอกจากนี้ก็มีควันหลงมาจากเกมที่อาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้3-1นะครับโดยความเห็นนี้มาจากบูโยซาก้านะครับบอกว่าเขาย้อนดูภาพช้าจังหวะที่เดคเคนไรซ์ทำประตู 2-1 ให้อาร์เซนอลขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับเขาดูมันถึง20รอบแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมมากๆโดยจังหวะนี้เนี่ยก็เป็นการได้ประตูจากลูกเตะมุมนะครับซึ่งใน2ฤดูกาลหลังเนี่ยอาร์เซนอลทำได้ดีมากนะครับก็ต้องดูว่าจากจุดเริ่มต้นของเกมนี้เนี่ยจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยกลับมาทำได้ดีเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับโดยจากสถิติที่ออปต้าได้มีการรวบรวมเอาไว้นะครับในฤดูกาล 2020-2021 เนี่ยนะครับอาร์เซนอลทำประตูจากลูกเตะมุมได้เพียง3ประตูนะครับและฤดูกาลนั้นอาร์เซนอลก็จบในอันดับที่8ของตารางคะแนนนะครับส่วน2ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลทำไป13ประตูนะครับโดยการคิดเป็นอัตราต่อ100ครั้งที่เตะมุมเนี่ยนะครับสถิติของอาร์เซนอลเนี่ยพุ่งเป็น 6.3 ประตูต่อการเตะมุม100ครั้งนะครับในฤดูกาล 2021-2022 นะครับแล้วก็ 5.8 ประตูในฤดูกาล 2022-2023 โดยก่อนหน้านั้นสถิติที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลคือ 4.4 ประตูในฤดูกาล 2017-2018 นะครับทางสื่อเนี่ยได้ชี้ว่าดูเหมือนว่าคนที่เข้ามาช่วยทำให้เรื่องนี้มันดูดีขึ้นเนี่ยก็คือนิโคลัสโยเวอร์โค้ชผู้เชี่ยวชาญเรื่องของลูกตั้งเตะที่อาร์เซนอลเนี่ยดึงเข้ามาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2021 นะครับโดยสถิติการทำประตูจากลูกเตะมุมที่มากขึ้นอย่างชัดเจนเนี่ยก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยสามารถจบในอันดับที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับในตารางพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แล้วเนี่ยก็จบในตำแหน่งรองแชมป์โดยฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับก็หวังว่าอาร์เซนอลจะทำได้ดีและทำได้ดีกว่าเดิมแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยสิ่งที่ผมคาดหวัง มากๆนะครับก็คือเรื่องของลูกฟรีคิกถ้าอาร์เซนอลมองว่าการทำประตูจากลูกเตะมุมเนี่ยมีความสำคัญมันคือการเล่นลูกตั้งเตะแต่อาร์เซนอลเนี่ยผมว่ายังขาดผู้เล่นที่จะฟรีคิกเท้าขวาแบบฉมังฉมังเนี่ยเรายังหาไม่เจอนะครับตอนนี้ก็อาจจะหวังพึ่งฟาบิโอ เวียร่านะครับถ้าเกิดเขาสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นตัวจริงได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่วางเท้ายิงระยะไกลได้ดีคนหนึ่งนะโดยมาร์ติน โอเดการ์ดซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ยิงฟรีคิกได้ดีเนี่ยก็ดันถนัดเท้าซ้ายแล้วพอได้ฟรีคิกในเหลี่ยมมุมทางด้านซ้ายของกรอบเขตโทษหรือว่าขวามือของผู้รักษาประตูเนี่ยก็กลายเป็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยเสียโอกาสแทบจะทุกครั้งเลยนะครับเทียบกับทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งมีคนยิงฟรีคิกดีๆอย่างเจมส์ วอร์ดพราวส์อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แอสตันวิลล่าเองก็มีดักลาสลุยที่ยิงได้ดีเหมือนกันนะครับในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยก็ยังขาดผมว่าตรงนั้นแหละนักเตะที่สามารถยิงฟรีคิกได้ดีเมื่อเราได้ฟรีคิกในเหลี่ยมที่ต้องยิงด้วยเท้าขวานะครับนอกจากนี้นะครับ Daily Mail ก็ได้มีการรายงานว่าแอรอน แรมสเดลเนี่ยอาจจะถึงเวลาที่จะต้องหาผ้าห่มนะเพราะอาจจะเริ่มหนาวแล้วก็ได้โดยเขารายงานว่ามิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะ drop แอรอน แรมสเดลเพื่อหลีกทางให้ดาวิด ราย่าก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของทีม โดยราย่าเนี่ยย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดด้วยสัญญายืมตัวพ่วงซื้อขาดมูลค่า 27 ล้านปอนด์นะครับแม้ว่าจะ ได้รับความสนใจจากทั้งเชลซีและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่เขาก็เลือกที่จะมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับซึ่งส่วนตัวนะผมก็เชื่อว่ามันต้องมีข้อตกลงบางอย่างที่ดึงดูดใจมากๆเกี่ยวกับโอกาสในการลงเล่นนะครับล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาว่าด้วยผลงานที่น่าประทับใจระหว่างการฝึกซ้อมของทางด้านดาวิด ราย่าเนี่ยนะครับก็ทำให้มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยเตรียมที่จะให้โอกาสกับเขาบ้างนะครับหลังจากแรมสเดลเพิ่งจะเก็บ clean sheet ได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นเองนะครับแรมสเดลเนี่ยช่วยให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจบรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA ด้วยซึ่งก็ถือว่าผลงานเนี่ยก็อยู่ในระดับท็อปนะเทียบกับผู้รักษาประตูคนอื่นๆแต่ว่ายังไงก็ตามดูเหมือนว่าอาร์เตต้าอยากจะเปลี่ยนแปลงและก็ให้โอกาสราย่าบ้างนะครับโดยตอนนี้นายทวารทั้งสองเนี่ยก็เข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมชาตินะครับและจะต้องมาลุ้นกันว่าใครจะได้ลงเฝ้าเสาหลังเบรกทีมชาติในการเจอกับเอเวอร์ตันในวันที่ 17 กันยายนนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ